อัดวิสวัสดีค่ะ อัดวิดีโอไปด้วยค่ะ ถ่ายไปด้วยค่ะ ไปค่ะ มาถึงด้านหน้าแล้วค่ะ นี้เลย มาแล้วค่ะ รัชนีเดี๋ยวให้เขามายกไปเถอะ
มีรองเท้า
มาแล้วค่ะ ฮัลโหล มาแล้ว มาถึงทางเข้าก่อน นี่ เดี๋ยว อัดกันแบบนี้แหละ สวัสดีค่ะ มาถึงกันแล้วนะคะ ไปดูข้างในกัน
หรือเพื่อนจะต่อย
มีผึ้งไหม อ๋อฮะ น้องปื้ม ผึ้งจะต่อยใครดี ผึ้งจะต่อยใครดีนะ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วผึ้งจะต่อยใคร ผึ้งจะต่อยใคร ถึงแล้ว อันนี้ที่ไหน